ครับ FC ก่อนครับดีๆครับสวยๆ พบกับน้องอันดาอีกแล้วนะคะช่วงเช้าวันนี้คุณยายขึ้นมาก่อน เลยเรียกเลย
มาแล้วครับน้อง
ทางสู่ นิ่ง วันนี้ lucky number one เลยค่ะ เล่นกันตอนนี้ อันดา number two เห็นไหม มาดี ครับดีๆกันครับดีๆกันสวัสดีค่ะ พบกับน้องอันดาอีกแล้วนะคะทางช่องพลายอันดามันพังนาเดียค่ะ ทำไมคุณยายคิดถึงหลานมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ
บอกค่อยๆ บอกค่อยๆเขาอัด
แล้วครับหอมแก้มครับจุ๊บแล้วจุ๊บ
จบ
อันดาทำอะไรลูก
บอกเลยบอกของเขาเลย
ฮะ ทำอะไรเมื่อกี้ไปลงปากคุณยายทำไม
หอมคิดถึงคุณยาย
อ๋อคิดถึงกันเหรอลูก ครับก่อนอาจุ๊บจุ๊บมาม่าก่อนสิ มาม่ายังไม่จุ๊บเลยอะไรเนี่ย ยังไม่ได้ล้างเลยค่ะจุ๊บดีๆ จุ๊บ ทำไมมันรักอย่างนี้อาลูกใครมาอาลูกใครมา เดี๋ยวคุณยายอาบก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวอันดาหนักอันดามันจะอาบ
นี่แหละค่ะความผูกพันของ
คุณยายอาบ2-3 ที่แล้วยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
อันดากับลักกี้นะคะ ผูกพันกันมากค่ะ รักกันนะ
เนี่ย
ยายก็
อะไรตะเลนตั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 นตะเลนตันตันเนี่ย
น้ำก่อนนะครับโอ้น้องอันดาเต้นนะครับเต้นโชว์แล้วเต้นโชว์แล้วครับเต้นโชว์แล้ววันนี้ หอมหน่อยขอหอมหน่อยเร็ว
อาจุ๊บก่อน
หอมป้าหน่อยจุ๊บ
จุ
โอ๊้ยคิดถึงมากเลยเนาะ
บนะ
ครับก่อน
ยังเหลือคุณยายทองเงินอีก
ครับ
เช้าครับป้าขึ้นมาแต่
ครับ
ครับดีๆเนี่ย
เช้า เพื่อนนะครับวันนี้ครับ
เห็นไหม FC ก็ดูอยู่ลูก
มาอาบน้ำก่อนแต่เช้าเลยครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับเมื่อคืนฝนไม่ตก
อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะทางช่องพลายอันดามันพังนาเดียค่ะ
ก็ไม่ได้
เราจะได้มียอด subscribe เยอะๆค่ะอันดามันจะได้มีแรง อะไรนะ
จะไปเต้นโชว์แล้วนะครับนู่น
มาม่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย อาจับอะไรกัน อาจับกันนะสิอาจับอะไรมันนะ อาจับกัน อาจับนมดีกว่าอาจับนมดีกว่า จริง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 
น้องขวัญก็หยอกล้อกับน้องอันดาครับหยอกล้อเล่นกับน้อง
เราอาบน้ำค่ะคุณยายลักกี้ยังอาบอยู่
นะครับ หยอกล้อกับน้องอันดานะครับตอนนี
สบายเนื้อสบายตัวก่อนค่ะ
อาบเสร็จแล้วครับอาบเสร็จแล้วแม่กวางอาบให้เลยทีนี้
มาแล้วค่ะมาแล้วอันดามัน
แม่กวางอาบให้เลยนะครับ อาบเสร็จแล้วอาบให้เลยนะครับ
กินน้ำก่อนลูก
ขึ้นไปไหล
เมื่อเช้ากินข้าวไปแล้วเกลือก็กินแล้วเมื่อเช้า
น้ำขึ้นไปไหล ไม่ค่อยไหล เนาะ
อาบให้เลยจ้า
เห็นไหมเมื่อเช้ากินเกลือไปเยอะค่ะ
เอานี้แม่กวางขึ้นมาอาบน้ำแต่เช้าไว้นะครับน้องอันดาเลยนะครับวันนี้นะครับโอ้ยน้ำใหญ่เลยครับน้องอันดาของเราเนาะ
มัมดีๆมัมดีๆ มัมดีๆลูก
โอ้ที่ก็คิดถึงหลานเหลือเกินนะครับขึ้นมาก่อนเพื่อนนะครับคิดถึงหลานมากๆเลยนะครับ ถือน้ำใหญ่เลยถือน้ำเลยนะ
คุณยายลักกี้ไม่ไปวัดเลยวันนี้
คุณป้าก็
วันนี้นะคะอันดาก็
ดีนะครับคุณป้าคุณป้า
อาบน้ำกำลังจะกินน้ำนะคะ คุณแม่ FC
ป้า คุณต้อง ตกแล้วย่ามาเลย
นี่แหละค่ะ
วันนี้ขึ้นมาอยู่สองตัวก่อนเนาะ
และช้างจะสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์นะคะดูที่ตัวดูที่การกินน้ำดูค่ะ การกินน้ำของอันดาก็จะกินได้เยอะค่ะวันนี้อากาศสงสัยจะร้อนน่าดูเลย ขนาดช่วงเช้าอย่างนี้แดดยังเปรี้ยงแล้ว
ก็ อยู่ด้วยกันตลอดนะครับก็
มาดีๆ
อยู่เรื่องที่
กินเล่นหรือกินประชดเนี่ย
เออ ก็อย่างนี้นะครับ
กินข้าวลืมกินน้ำนะเนี่ย
น้ำเยอะเหลือเกิน
ตอนออกมาให้กินข้าวคำหนึ่ง
น้ำ
กินเกลือไปก่อนแล้วกำหนึ่ง
น้ำนะครับโอ้ยนี่ครับ หนุ่มน้อยของเรานะครับกินน้ำใหญ่เลยวันนี้กินน้ำเยอะเหลือเกินนะครับเมื่อคืนไปกินเกลือมาหรือเปล่าเนาะ
ให้กินเมื่อเช้าค่ะเกลือ
คุณป้าจะกินไหมคุณป้าโอ้ย
กินข้าวแล้วลืมกินน้ำ
คุณป้ากินด้วยนะครับ จะเอาอีกครับจะเอาอีกครับไม่พอใจครับจะเอาอีกแล้วจะเอาอีกแล้วขอกินน้ำก่อนกินน้ำกินน้ำก่อน
มาดี ไม่เอามาดี
อยากกินด้วยกับปลายางครับเพิ่งหัดให้กินนะครับกับปลายางนะครับ
ๆมาดีๆ
ตัวเล็กๆครับอาบน้ำให้ก่อนนะครับคุณแม่อาบน้ำให้นะครับคุณแม่ใจกล้าอาบน้ำให้เนาะวันนี้เนาะน้องอานาอาบน้ำแต่เช้าเลยเนาะวิ่งไปวิ่งมานะครับไปหยอกคุณป้าอีกแล้วก็ไปหยอกคุณป้าอีกแล้วอยากหยอกอยากเล่นด้วยนะครับอยากเล่นด้วยเนาะ
ครับก่อน
เล่นด้วยกับคุณป้าครับน่ารักมากเลยครับคุณป้าหลานนะครับ
ไม่จุบเลยเนี่ย
อ๋อคิดถึงกันมากเลยเนาะไม่ใช่คิดถึงกันมากเลยครับห่างกันเป็นเมื่อคืนนะครับจุ๊บแล้วจุ๊บอีกแล้วครับจุ๊บจุ๊บอีกแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บป้าแล้วโอ้ยน่ารักจังเลยครับป้าหลานนะครับ
ออกมาเลยที่ไม่ยาม ไม่เอา ทางนี้มัมเลยแล้ว
จุ๊บกันใหญ่เลยจุ๊บกันใหญ่เลยน่ารักน่าชังมากเลยเนาะ ป้า ครับ
ไปแล้วสมาชิกอีกเชือกก็ขึ้นมาอีกแล้ว
ครับ โอ้ขาวเพื่อนขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้ยทำไมอีกแล้วนะน้อง
ยังไม่ได้เช็คดู
ครับก่อน
ครับดีๆกันลูกครับดีๆเลย
ครับไม่ FC
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะทางช่องพลายอันดามันค่ะ พบกับน้องอันดามันทุกวัน น้องอันดามันจะได้มีแรงส่งคลิปไปให้ แม่แม่ FC ทุกท่านได้ชมได้ดูกันทุกวันเลย ความน่ารักความร่าเริงของอันดา เราเอาความน่ารักความร่าเริง สุขภาพจิตสุขภาพกายดีก็พอนะอันดาเนาะ นอนดีๆลูก นอนดีนอนดีๆวันนี้แดดร้อนนะเนี่ยเห็นไหม น้ำเยอะๆเลย นอนลงนอนลงดีๆเฮ้ยดีๆเฮ้ย
ตอนนี้อาบน้ำหรือยัง ไม่ได้อาบครับ
เฮ้ยดีๆเฮ้ย มันนี่ คุณลุงขาหยิบแปรงให้หนูหน่อยบนเสา
โอ้ยคุณแม่ชาชาก็จะขัดให้แล้วนะครับวันนี้คุณแม่ชาชาจะขัดให้แล้วนะครับ
อาทิตย์หนึ่งขัดครั้งหนึ่งก็ยังดี
วันนี้ไม่ต้องขัดแล้วนะครับ
ไม่เหมือนคุณแม่ชาชานะคะอาทิตย์หนึ่งอาบน้ำ5 ครั้ง
ตกนะครับ
ไม่ใช่
ฝนไม่ตกวันนี้
อาทิตย์หนึ่งอาบน้ำกี่ครั้งไม่รู้
วันไหนฝนตกก็ต้องขัดให้อย่างดี
จำไม่ได้เพราะว่าไม่เคยอาบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องน้องอันดาด้วยนะคะ
นี่ดี
เอาโอ้ยให้เราหน่อย
ๆผิดไปไหนวะเนี่ย
น้องอันนาของเราอีกครั้งหนึ่งครับน้องอันดาตัวเล็กครับก็ควานขัดให้อย่างดีเลยนะครับวันนี้ก็
วางไงน้อยของเราไปไหน นี่ดีๆ
นี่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 
ควานขัดให้อย่างดีเลยนะครับ
อ้อยบนรถหนึ่งลำ อ้อย
ขัดให้เลยเนาะคุณแม่ชาชา
เออมาลำเดียวพอ มาอันเดียวพอ
ขัดเนื้อขัดตัวให้น้องอันดาด้วยเนาะ
เลี้ยงลง
ดี
เลี้ยง
นะครับ ไม่ค่อยดื้อเลยเนาะ
เลี้ยง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางน้องอันดาด้วยนะคะ อันดาสวัสดี FC ก่อนครับก่อน
ครับดีๆเสียงครับอ่ะ
ครับ
ครับดีๆอ่ะนั่งครับดีๆ
ครับก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
บนสูง บนสูง
ครับก่อน
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวยๆสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์